สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-925 นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับสเปคของเจ้า Epson EB-925 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,500 ลูเมน Contrast Ratio 2,000 ต่อ 1 ความละเอียด 1024x 768 หรือว่า XGA นะครับในส่วนของช่องต่อต่างๆนะครับก็จะมีช่องต่อ HDMI แล้วก็ VGA 2 ช่อง แล้วก็ AV เหลืองแดงขาวนะครับ แล้วก็ USB นะครับ ซึ่งช่องต่อ HDMI ผมทำการเสียบกับเจ้า Anycast เพื่อปล่อยสัญญาณนะครับ cast เข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะครับนี่ครับ ผมเข้าไปดูใน YouTube แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ตอนนี้อยู่ในแอป YouTube นะครับ เดี๋ยวจะทำการ
Get Agoda's best hotel prices on the app.
ทดสอบนะครับ นี่ครับ จะทำการทดสอบฉายให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ
Download it today.
คุณผู้ชมครับ มาดูกันนะครับ คุณผู้ชม นี่นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผม
Remember what I told you.
ดูคุณภาพก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับว่า เอาสัก
You ever feel lost? Look into the eyes of the people that you love.
1080p นะครับแล้วก็ขยายให้เต็มจอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูภาพกันนะครับทีนี้นี่ครับ ดูภาพครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ Epson EB-925 นะครับคุณผู้ชมครับดูครับดูภาพครับ แจ่มสว่างจริงๆครับ 3,500 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับโทรศัพท์มือถือผมนะครับ ก็ มาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ แบบไร้สายเลยนะครับ ดูภาพนะครับ
Going to be
สุดยอดจริงๆครับดูภาพครับ
villain.
โอ้โห นี่ครับ ใช้ตัว Anycast นะครับ เชื่อมต่อกับมือถือแบบไร้สายแบบนี้นะครับ ดูภาพครับ
Puny little child thinks he can be a villain.
ดูภาพครับสวยงามจริงๆครับ
Pretty despicable.
โอ้โหสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ สุดยอดของจริง ครับ
I'm not Minnie. Please stop calling me that.
ดูครับโอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆครับ Epson EB-925 นะครับความสว่าง 3,500 ลูเมนครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แบบมือถือนะครับ เชื่อมต่อกับมือถือแบบไร้สายเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ดูภาพนะครับ
I am a master
โอ้โห
of Kung Fu.
สุดยอดจริงๆครับภาพครับคุณผู้ชมครับ
Teach Kung Fu? Por
ยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Epson EB-925 ตัวนี้นะครับ ความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ
Now you.
Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 9,000 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เด็กชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ